ปี 1912 ณ โมอาบ ยูทาห์ อินเดียนา โจนส์ในสมัยวัยเยาว์ผู้หลงรักโบราณคดีและโบราณวัตถุล้ำค่า แกกล้าไม่กลัวสิ่งใดแม้แต่งู ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกลุ่มโจรปล้นสุสาน เพื่อเก็บสมบัติไว้ในพิพิธภัณฑ์ อินดี้ไม่กลัว ที่จะแหย่หนวดเสือ อินดี้หนีกลับมาหาพ่อที่บ้าน แต่ก็เป็นเช่นเคยที่พ่อเขาจะหมกมุ่นกับงาน จนไม่สนใจลูกชาย ปล่อยให้นายอำเภอตัดสินเข้าข้างนายทุนเงินหนาจอมละโมบ ทว่าวันนั้นไม่ใช่จุดจบของความฝันเด็กหนุ่ม เพราะหัวหน้าแก๊งโจรปล้นสุสานได้มอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะมาให้ ปณิธานที่นำทางอินเดียนาโจนส์มาตลอดเกือบ3ทศวรรษ จนวันนี้ในปี 1938 วันที่อินดี้ทวงคืนกางเขนแห่งโคโรนาโดมาได้สำเร็จ โดยที่อินดี้ไม่รู้เลยว่าเส้นทางที่เขาเลือกเดินมาตลอดชีวิต มันจะเป็นเส้นทางเดียวกันที่จะพาเขากลับไปบรรจบกับ เฮนรี่ โจนส์ ซีเนียร์ พ่อของเขา อย่างเหนือความคาดหมาย ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า 3 ตอนศึกอภินิหารครูเสด แม้อินดี้จะรักการเล่นบทอัศวินออกผจญภัยปกป้องโบราณวัตถุ โดยนำกลับมาขายให้มาคัส โบรดี สหายพันธรักษ์ผู้เก็บรักษาสมบัติทุกชิ้นในพิพิธภัณฑ์ แต่หน้าที่ในฐานะศาสตราจารย์ก็คือสิ่งที่อินดี้ต้องดำรงไว้ แม้ว่าบางครั้งการรับมือของนักศึกษาผู้แสนกระตือรือร้นจะทำเขาอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกก็ตาม ซึ่งในวันนี้อินดี้ได้รับคำเชิญจากเจ้าสัวนักเล่นของเก่าชาวอเมริกันหนึ่งในผู้บริจาครายใหญ่ให้พิพิธภัณฑ์ วอลเตอร์ โดโนแวน มาหารือเรื่องศิลาจารึกที่เขาพบในอังคารา และอินดี้ที่ถอดความภาษาละตินจึงได้รู้ว่ามันคือบันทึกเบาะแสแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์ Holy Grail ราวคริสตศตวรรษที่ 30 ณ ดินแดนจูเดีย จีซัส ไครสต์ถูกทหารโรมันตรึงกางเขนจนถึงแก่ความตาย ตามตำนานเล่าว่าจอกศักดิ์สิทธิ์คือจอกที่รองรับโลหิตของพระเยซูจากแผลโดนทวนแทงที่ท้อง จอกที่จะบันดาลชีวิตอมตะแก่ใครก็ตามที่ดื่มกินจากมัน สำหรับอินดี้มันคือตำนานเพ้อฝันที่หลอกผู้คนให้ออกเดินทางค้นหาสมบัติลวงโลกมายาวนานถึง2 สหัสวรรษทว่าโดโนแวนมีหลักฐานแก้ต่างที่สำคัญ บันทึกของหลวงพ่อฟรานซิสแห่งฝรั่งเศส ผู้ที่ได้พูดคุยกับอัศวินสามพี่น้องสมัยสงครามครูเสด อัศวินที่มีอายุขัยยืนยาวผิดปกติ คนที่ยืนยันว่าศิลาจารึกที่แตกหักเสียหาย คือลายแทงสู่จอกศักดิ์สิทธิ์จริง และมันไม่ได้มีแค่อันเดียว เพราะในหลุมศพของอัศวินผู้พี่ คือลายแทงชิ้นที่สองที่เหมือนกันทุกประการ แต่ถึงกระนั้นอินดี้ก็ยังเชื่อไม่ลง เขาคิดว่าพ่อของเขาผู้ที่หมกมุ่นกับการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์มาทั้งชีวิต คือคนที่โดโนแวนควรไปคุยด้วย นั่นคือตอนที่โดโนแวนเผยความจริงว่าเฮนรี่คือหัวหน้าโครงการของเขา คนที่ถูกลักพาตัวหายไป เพราะใกล้จะพบจอกศักดิ์สิทธิ์ อินดี้และมาคัสมาเยือนบ้านของเฮนรี่ที่ถูกขนกระจุย ชัดเจนว่าคนร้ายหรือหาสิ่งที่เฮนรี่ส่งต่อให้ลูกชายทางจดหมายก่อนโดนลักพาตัว อนุทินเรื่องจอกศักดิ์สิทธิ์ รายละเอียดทั้งหมดที่เฮนรี่ศึกษามาทั้งชีวิต และเพื่อช่วยพ่อบังเกิดเกล้า อินดี้และมาคัสจึงมุ่งหน้าสู่สถานที่ที่เฮนรี่เชื่อว่าคือที่ตั้งหลุมศพของอัศวินผู้ครอบครองลายแทง ณ อิตาลี เวนิสคือที่ที่อินดี้และมาคัสได้มาเจอกับเพื่อนร่วมงานของเฮนรี่ในโครงการนี้ ดร.เอลซา ชไนเดอร์ คนที่ทำให้อินดี้เก็บทรงไม่อยู่ออกอาการเจ้าชู้ในทันที เอลซาพาทั้งคณะมายังห้องสมุดสาธารณะ ที่ที่เธอได้เบาะแสชิ้นสุดท้ายจากเฮนรี่ก่อนจะหายตัวไป ซึ่งเศษกระดาษนั้นบ่งชี้ว่าหลุมศพอัศวินที่ตามหา อยู่ข้างในห้องสมุดแห่งนี้ บุกสุสานครั้งนี้อินดี้ไม่เจอแมลงเหมือนที่ผ่านมา แต่เขาเจอบ่อน้ำมัน และหนู อีกเป็นกระบุงโกย ในที่สุดที่อินดี้พบสิ่งที่เขาและพ่อมาตามหา ลายแทงสู่จอกศักดิ์สิทธิ์ชิ้นที่สอง หากแต่ในตอนนั้นเองกลุ่มคนลึกลับที่ไม่ประสงค์ดีทุบมาคัสจนสลบ แล้วจัดการผู้บุกรุกสุสาน แบบไม่ให้เหลือซาก อินดี้จับคนร้ายได้ แต่เขายอมตายไม่ยอมเปิดปาก และความจริงคืออินดี้ก็ไม่พร้อมฆ่าใครเช่นกัน เขาชื่อกาซิม ภราดรภาพแห่งดาบพระกางเขน มีหน้าที่ปกป้องจอกศักดิ์สิทธิ์จากผู้ที่ต้องการพลังวิเศษ และเพราะอินดี้มาเพื่อช่วยพ่อของเขา กาซิมจึงยอมบอกที่อยู่ของเฮนรี่ให้ ว่าถูกจับตัวไว้ที่ปราสาทบรุนวอล ลายแทงสู่จอกศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์ทำมาคัสชื่นใจหายดีเป็นปลิดทิ้ง ซึ่งเมื่อรวมเข้ากับข้อมูลในอนุทินของเฮนรี่ อินดี้จึงรู้เส้นทางแผนที่ทั้งหมดแล้ว โดยเริ่มต้นจากเมืองอเล็กซานเดรตาหรือในปัจจุบันคืออิสเกนดูรัน ทว่าเป็นอีกครั้งที่คนร้ายแอบเข้ามารื้อห้องอินดี้และเอลซ่า เพื่อตามหาอนุทิน มันทำให้หญิงสาวโกรธที่อินดี้ไม่ไว้ใจเธอพอจะบอกว่าอนุทินของพ่ออยู่กับตัว และอินดี้เชี่ยวชาญมากพอที่รู้ว่าจะทำให้หญิงสาวหายโกรธเป็นปลิดทิ้งได้อย่างไรณ พรมแดนออสเตรีย เยอรมัน อินดี้และเอลซ่าแฝงตัวเข้ามาในปราสาทบรุนวอล ที่ที่ถูกนาซียึดครองเป็นฐานที่มั่น รวมถึงเป็นที่คุมขังเฮนรี่ โจนส์ ซีเนียร์ แม้สถานการณ์จะคับขัน แต่มันก็คือวันที่เฮนรี่วาดหวังมานานนับ 40 ปี วันที่ลูกชายสานต่องานของเขาจนสำเร็จ ค้นพบลายแทงที่สมบูรณ์สู่จอกศักดิ์สิทธิ์ เฮนรี่ภูมิใจในตัวอินดี้มาก จนกระทั่งตอนที่ได้รู้ว่าอนุทินที่เขาส่งไปไกลๆเพื่อให้พ้นมือนาซี เจ้าลูกชายตัวดี ดันพกมาด้วย เอลซ่าถูกจับเป็นตัวประกันทำให้อินดี้ต้องยอม หากแต่ว่าเธอไม่ใช่เหยื่อ อย่างที่เขาตกหลุมพราง ห้องโรงแรมที่โดนค้นเป็นฝีมือเอลซ่า เพราะแท้จริงแล้วเธอทำงานให้กับชายผู้ขายชาติให้นาซี วอลเตอร์ โดโนแวน หากแต่อินดี้มีแผนกันเหนียว ก่อนหน้านี้เขาฉีกแผนที่จากอนุทินไปให้มาคัสเก็บไว้ เดินทางล่วงหน้าไปอิสเกนดูรันเพื่อพบซัลล่า ช่วยซื้อเวลาให้เขาและพ่อได้สำเร็จ โดยไม่รู้เลยว่ามาคัสโดนนาซีรวบตัวไปอย่างง่ายดายแบบไม่ต้องเสียเหงื่อเลยสักหยดเดียว อินดี้ให้เฮนรี่ใช้ไฟแช็กในกระเป๋าจุดเผาเชือก ซึ่งปรากฏว่าเชือกยังอยู่ดี แต่ห้องเนี่ยสิ วอด เป้าหมายของอินดี้คือไปสมทบกับมาคัสที่เอสเกนดูรัน แต่ในอนุทินมีข้อมูลสำคัญกว่าแค่แผนที่ จึงจำเป็นที่จะต้องไปเอามันคืนจากเบอร์ลิน เฮนรี่ต้องการให้ลูกชายเข้าใจว่าเดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อประวัติศาสตร์อีกต่อไป แต่คือทั้งอนาคต ซึ่งอินดี้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะเขาเสียวัยเด็กทั้งหมดรวมถึงเสียแม่ให้กับพ่อที่มัวหมกมุ่นกับจอกศักดิ์สิทธิ์มาทั้งชีวิตแล้วณสถาบันวัฒนธรรมอารยัน กรุงเบอร์ลิน คือที่ที่อินดี้มาพบเอลซ่าอีกครั้ง หญิงสาวแก้ตัวว่าเธอไม่ใช่นาซี เธอต้องการเพียงทรัพยากรเพื่อตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอินดี้ไม่สนใจและไม่เชื่อใจเธออีกต่อไป เขาแค่มาเพื่อชิงอนุทิน ทว่าก็ได้ลายเซ็นฮิตเลอร์ ติดมาเป็นของแถมด้วย เรือเหาะจอดอยู่บนลาน เตรียมเหินฟ้าออกจากเบอร์ลินเป็นทางหนีให้อินดี้และเฮนรี่ ทว่าผู้พันจอมโหดแห่งหน่วย SS เอิร์นส์ โวเกิลขึ้นมาตรวจเข้มบนยานด้วยตัวเอง งานนี้อินดี้จึงต้องปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋ว โยนผู้โดยสารที่มั่วนิ่มไม่มีตั๋วลงจากเครื่องแบบไม่ปราณี แต่นั่นยังไม่จบเรื่อง เพราะในตอนนี้เรือบินได้หันกลับสู่เบอร์ลิน เพื่อเอาตัวนักโทษ2คนที่โดนหมายหัว ส่งไปให้นาซี อินดี้จึงต้องรีบพาพ่อเขาเผ่นออกมาโดยด่วนที่สุด สองพ่อลูกจนมุมที่ชายหาด แต่ตอนนั้นเองที่เฮนรี่นึกถึงบทหนึ่งของพระคัมภีร์ขึ้นมาได้ ว่าสรรพาวุธของเขา คือธรรมชาติที่อยู่รอบกาย และมันทำให้อินดี้ประทับใจในตัวพ่อเขาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ณ สาธารณรัฐฮาเทคือเส้นทางผ่านสู่จุดหมายที่หุบเขาจันเซียว โดโนแวนจึงนำเครื่องบรรณาการมาถวายให้สุลต่านเพื่อขอยุทธปัจจัย ซึ่งเป็นที่นี่เองที่อินดี้ได้รู้จากซาร่าว่ามาคัสโดนจับตัวไป งานนี้พวกเขาจึงต้องมาตัดสินกันกลางผืนทรายระอุแห่งฮาเท และเป็นกาซิมกับพระดอนภาพแห่งดาบพระกางเขน เปิดฉากศึกนี้ก่อนใครเพื่อน กาซิมสู้ไม่ได้ เฮนรี่เข้ามาช่วยมาคัส ทว่ากลับโดนผู้พันโวเกิลขังเอาไว้แทน และเขาไม่มีทางปล่อยตัวโจนส์คนลูกรอดชีวิตไปง่ายๆ อินดี้กำลังจะแย่ แต่เฮนรี่แสดงให้เหล่าร้ายได้เห็นว่าปากกาทรงพลังกว่าศาสตราวุธใดๆ อินดี้รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด แม้เฮนรี่จะดีใจอย่างที่สุด แต่พวกเขาไม่มีเวลามานั่งพักหายใจ เพราะตอนนี้โดโนแวนไปถึงปลายทางแล้ว หากแต่โดโนแวนไม่สามารถฝ่ากลไกกับดักที่ทางเข้า มันคือข้อมูลสำคัญที่เฮนรี่พูดถึงในอนุทิน ซึ่งกลายเป็นว่าทั้งคณะมาโดนจับได้ในที่สุด โดโนแวนกล่าวว่าเขาไม่สนใจต่อให้ฮิตเลอร์จะได้พลังวิเศษไปครองโลก สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือชีวิตอมตะที่จอกศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลให้ และเขามีวิธีที่จะบีบให้อินดี้เข้าไปเอามันมา มีเพียงอานุภาพเยียวยาของจอกเท่านั้นที่จะช่วยเฮนรี่จากแผลถูกยิง อินดี้ไม่มีทางเลือก นอกจากเดินเข้าหากับดักที่ปกปักรักษาจอกศักดิ์สิทธิ์ มานับพันปี กับดักแรก ลมหายใจพระเจ้า ผู้สำนึกแล้วเท่านั้นจึงจะผ่านได้ และจะมีสิ่งใดแสดงออกถึงการสำนึกได้มากไปกว่า การคุกเข่า กับดักที่สองวจนะของพระเจ้าเดินตามรอยพระบาทเท่านั้นจึงจะผ่านได้ นั่นคือตัวอักษรที่สะกดเป็นนามของพระเจ้า พระยะโฮวา และกับดักสุดท้ายเส้นทางพระเจ้าผู้ที่กล้าก้าวด้วยศรัทธาเท่านั้นจึงจะพิสูจน์คุณค่าที่แท้จริง แม้อินดี้จะไม่เคยมีศรัทธาแต่หากจะมีสิ่งใดช่วยชีวิตเฮนรี่ได้ มันก็อาจควรค่าแล้วกับสิ่งที่เขาจะยอมเรียกว่า ศรัทธาที่แท้จริง เส้นทางทั้งหมดพาอินดี้เข้ามาเจอกับอัศวินครูเสดคนสุดท้าย คนที่เฝ้ารอมานานนับ700 ปี เพื่อส่งต่อหน้าที่ในการพิทักษ์จอกศักดิ์สิทธิ์ ให้คนที่คู่ควร ซึ่งในตอนนั้นเองที่โดโนแวนตามเข้ามาเพื่อคว้ารางวัลใหญ่ ก่อนจะพบว่ามันมีจอกอยู่เต็มห้องไปหมด จอกที่แท้จริงจะมอบชีวิต แต่จอกปลอมจะฆ่าชีวิต และเมื่อโดโนแวนแยกไม่ออกเอลซ่าจึงอาสาเลือกให้ มันคือแผนตลบหลังของเอลซ่าเธอรู้อยู่แล้วว่าจอกศักดิ์สิทธิ์จะต้องไม่ทำจากทอง เพราะจีซัสแห่งนาซาเรธคือช่างไม้ และอินดี้มีเพียงวิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้ อานุภาพของจอกศักดิ์สิทธิ์เยียวยาบาดแผลของเฮนรี่ในชั่วพริบตา หากแต่มันมาพร้อมคำเตือนของอัศวินว่าความอมตะมีค่าแค่ภายในตราลัญจกรเท่านั้น ซึ่งเอลซ่าที่หน้ามืดตามัวอยากจะนำจอกออกไปอวดแก่ชาวโลก ข้ามเขตแดนไป โดยไม่รู้ตัว จอกศักดิ์สิทธิ์ที่หมิ่นเหม่บนขอบเหวยั่วเย้าใจจนเอลซ่าแลกความโลภด้วยชีวิตตน และตอนนี้อินดี้ก็กำลังตกอยู่ในภวังค์เดียวกัน สิ่งเดียวที่แตกต่างคืออินดี้มีเฮนรี่เตือนสติให้เขาปล่อยมันไปแม้จอกศักดิ์สิทธิ์จะถูกกลบฝังไปอีกนานแสนนาน แต่การเดินทางตามหามันคือมนต์วิเศษที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างอินดี้และเฮนรี่ที่ห่างหายกันไปนานถึง3 ทศวรรษ มันทำให้ทั้งสองได้รู้ว่าขุมทรัพย์ที่เลอค่าที่สุดไม่เคยอยู่ไกล มันอยู่ข้างกายทั้งสอง ตลอดมา